สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเราที่ช่อง p a l i Official อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงโลชั่นตัวหนึ่งการที่ใช้อยู่เป็นประจำในตอนนี้เลยแล้วต้องบอกเลยว่าโลชั่นตัวนี้นะคะ ติด favorite lotion ของเราในตอนนี้ด้วยเนาะแต่ก่อนจะไปดูคลิปกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับแพนเนาะงั้นถ้าใครกดแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยค่ะ เราเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ คงกำลังมองหาโลชั่นดีๆสักตัวอยู่ใช่ไหมล่ะ บอกตรงนี้นะคะ คลิปนี้เหมาะมากๆเลยกับคนที่มีปัญหาผิวคล้ำเสีย ผิวไม่สว่างกระจ่างใส ผิวไวต่อแดดนะคะ บอกเลยว่าถ้าใครที่มีปัญหาเหล่านี้อยู่แล้วได้ดูคลิปนี้นะคะ คิดว่าน่าจะต้องไปตามตัวนี้กันอย่างแน่นอน โลชั่นที่เราจะมาพูดถึงในคลิปนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Vaseline UV Lightening Plus สูตรใหม่ GlutaGlow นั่นเองจ้า สิ่งที่ทำให้เราสนใจในโลชั่นตัวนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เขามีคำนิยามเก๋ๆว่าผิวใสกลูต้านั่นเองนะคะ เพราะเนื่องจากว่าโลชั่นตัวนี้เขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า GlutaGlow เทคโนโลยีนั่นเองนะคะ เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของทาง Vaseline เนาะที่ใส่เข้ามาในโลชั่นตัวนี้เลยนะแล้วเขาก็ยังเคลมมาว่าเทคโนโลยีใหม่อย่าง GlutaGlow เทคโนโลยีเองเนี่ยนะคะ จะมีประสิทธิภาพมากกว่าวิตามินซีถึง สิบ เท่ากันเลยทีเดียว เขายังจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความกระจ่างใสขึ้น หนึ่ง ระดับภายใน เจ็ด วันด้วยนะคะทุกคน แล้วยังบำรุงอย่างล้ำลึกด้วยนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเนียนนุ่มลื่นน่าสัมผัสมากยิ่งขึ้นนั่นเองจ้า แพ็กเกจของเขาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่หน้าตาแบบน่าใช้มากเลย เขาก็จะมีเขียนว่า ยู วี Lightening Plus ตรงนี้ด้วยนะคะ ทุกคน ซึ่งเขาเป็นสูตรใหม่นะคะ ที่เซเว่นก็มีวางขายแล้วนะคะ ลองไปดูได้นะ เนื้อมีความบางเบามากๆเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเกลี่ยง่ายด้วยนะเนี่ย มันค่อนข้างที่จะลื่นแล้วก็ smooth ไปกับผิวเลยนะคะ ไม่หนืดไม่เหลวจนเกินไปนะคะ กลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Vaseline อยู่แล้ว แพรเชื่อว่าถ้าเกิดใครที่เคยใช้ Vaseline มาก่อนเนาะน่าจะคุ้นเคยกับกลิ่นนี้มากๆ กลิ่นของเขานะคะ มีความแบบว่าลูกคุณหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ตอนที่เราเกลี่ยนะเราเกลี่ยแป๊บเดียวเองนะคะ ตอนนี้ก็คือซึมไปหมดแล้วนะ เราสังเกตได้เลยนะว่าผิวเนี่ยมันค่อนข้างดูชุ่มชื่นเลยเห็นไหมเนี่ย ดูชุ่มชื่นเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาเทียบกันระหว่างด้านที่ทากับไม่ทาเนาะว่ามันมีความต่างกันยังไงนะคะทุกคน เปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ ระหว่างด้านที่ทากับไม่ทาเนาะสังเกตได้ว่าด้านที่ทาเนี่ยจะดูชุ่มชื่นขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ส่วนด้านที่ไม่ได้ทาเนี่ยก็ดูผิวแห้งไปเลยนะคะ ทุกคน สิ่งที่แพรชอบมากๆใน Vaseline ตัวนี้เลยเนี่ยนะคะ คือเขาค่อนข้างที่จะซึมสู่ผิวไวมากทุกคน แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดด้านนี้มันก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าด้านที่ไม่ทาเนี่ยมันก็จะแบบ มันดูขาดน้ำอะแต่ด้านเนี้ยก็คือแบบดูเห็นไหมสะท้อนแสงแล้วก็อิ่มน้ำดีมากเลยนะคะ แพรเลยชอบ Vaseline ตัวนี้แล้วก็ยกให้เป็น favorite ในตอนนี้เลย ตอนนี้นะคะผิวของแพรเนี่ยก็ดูนุ่มลื่นเท่ากันทั้งสองข้างแล้วค่ะ หลังจากที่แพรได้ทดลองใช้กับตัวเองอะประมาณสองเกือบสามอาทิตย์นะ แพรรู้สึกว่าตัวเนี้ยเขาช่วยให้ความชุ่มชื่นกับผิวของแพรได้ค่อนข้างมากจริงๆ ทุกวันในช่วงนี้ของแพรแพรจะต้องออกไปทำธุระให้กับทางบ้าน ต้องเจอมลภาวะแสงแดดฝุ่นลมควันฝน และถึงแม้ว่าแพรเนี่ยจะมีการทากันแดดอยู่แล้วบ้างก็ตามแต่บอกเลยว่าในครีมกันแดดเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีสารบำรุงอะไรที่จะสามารถบำรุงให้ผิวของเรามีความชุ่มชื่นได้ขนาดนั้นนะคะเราก็ยังไม่สามารถที่จะใช้ครีมกันแดดมาเพื่อทดแทนพวกโลชั่นบำรุงผิวได้ ยังไงแล้วเนี่ยก็ต้องทาครีมกันแดดแล้วก็โลชั่นบำรุงนะคะ เพื่อให้สองตัวนี้เขาส่งเสริมกันแพรเป็นคนที่ผิวค่อนข้างไวต่อแดดอยู่แล้วเนาะเวลาทดลองพวกโลชั่นหรือว่าครีมกันแดดอะไรอย่างนี้นะคะ ระหว่างใช้กับก่อนใช้เนี่ยจะเห็นผลความแตกต่างชัดเจนมากๆเลยเนาะและโลชั่น Vaseline สูตรใหม่ตัวนี้เองเนี่ยนะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แพรลองใช้กับตัวเองแล้วเห็นผลก็เลยมาบอกต่อเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความชุ่มชื่น ความกระจ่างใสหรือความเนียนนุ่มนะคะ อันนี้เห็นผลกับตัวเองชัดเจนมากๆเลยเนาะหวังว่าเพื่อนๆนะคะ น่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะลองไปดูที่เซเว่นได้นะคะ ทุกคนตอนนี้เขามีจำหน่ายที่เซเว่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ช่องทางออนไลน์ต่างๆเนี่ยก็ลองไปดูกันได้นะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวเราจะกลับมาตอบเนาะงั้นวันนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บาย